พี่น้องเป็นเห็ดระโงกที่แปลกที่สุดครับเห็ดระโงกอยู่เป็นเงาแล้วครับ ระโงกเหลืองครับ ตัวครับเห็ดระโงกขาวครับ สามดอกครับ ป้าพี่น้อง เห็ดผึ้งดำครับ ป้าพี่น้อง เห็ดระโงกขาวสองดอกนี้ดีกว่าครับ ไปมากทีครับ นี่ไปทีครับ ที่เริ่มจากนี้เนาะครับ เห็ดเริ่มเจอดอกงามขนาดนี้เพชรมากหลายปีแล้วครับพี่น้อง เช็ดผึ่งเขาดงจะได้ยังมาเกิดได้ต่อใหม่ครับ สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องที่กำลังรับชมอยู่ตอนนี้ครับก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมจอนันทองเก็บเพชรครับ ขอบคุณครับที่ความอุปการะ เมตตาช่องน้อยๆและโดดเดียวช่องนี้ มื้อนี้ก็เป็นเสาร์ของวันที่ 14 เดือนมิถุนายนพ.ศ. 2566 ครับ กับพิกัดเก่าแล้วครับ พ่อพี่น้องคือป่าโนนทองหมู่ 3ตำบลห้วยข่าอำเภอบึงจังหวัดอุบลราชธานีครับ มื้อนี้เฮาสิเริ่มจาก อันหิมฟังหวยพระลานขี่กระต่ายขาวครับพ่อพี่น้องจังจะหาย้อนกลับไปเรื่อย มาลุ้นเหมือนกันเบิ่งแล้วครับพ่อแม่พี่น้องว่าเจ้าหน้าที่เก็บเพชรหมานบ่ครับสิและสิจบอยู่ไม้เดียวบ่ เชิญพ่อแม่พี่น้องติดตามรับชมครับ ดอกแรกแหกผ่านครับ เห็ดเป็นศาสตร์ครับ ดอกงามขนาดนี้ครับเป็นดอกที่แปลกนะครับนี่ละ แตกแบบนี้คือดอกใหม่นี่ครับ เริ่มต่อครับสิมานบ่ครับมื้อนี้ มาไกลแห้งครับ เพื่อพี่น้องเป็นเห็ดระโงกที่แปลกที่สุดครับเห็ดระโงกเหลืองจุ่มกันอยู่สามดอกครับ ตั้งหนามี ไข่มันอยู่ดอกหนึ่งครับแน่ขาดสำครับ สุดยอดเลยครับ บ่ขึ้นมาสิพอของสีครับ ขึ้นนะ เห็ดคูรูอยู่ ตั้งหนาไข่มันครับ เสียที่จะเกิดหน่อยครับ ดอกงามขนาดเลย ส่วนต่อครับจะพออีกบ่ ไข่ระโงกเหลืองครับ นี่ไต่หากใหม่ครับเอายากยาก เห็ดผึ่งหวานครับ ดอกกำลังพอดีแกงแล้วครับนะ สุดยอดเลยครับ ตัวนี้เป็นเงาแล้วครับ สุดยอดเลยครับ จุดนี้กอดกันอยู่นะครับนี่ที่แขกของไทยนะอย่างครับพี่น้อง แกงหวานขนาดนะครับเอาไปลองแกงมันนะครับ ลักษณะดอกเป็นครับ เห็ดบดดินครับสี่ดอกครับมีแต่ดอกงามๆครับพี่น้อง จุ่มกันอยู่ครับ ธรรมดาสิออกเป็นหมู่กว้างนี่ครับ สิเป็นจะได้บุญ เลาะมันก่อนเนาะครับ ละโงกเหลืองครับ เมื่อนี้เอาย่างเลาะไปเรื่อยครับ ไข่ทั้งหน้าครับนี่ครับ สุดยอดเลย สามไข่ ไข่เห็ดละโงกเหลืองมันสิน้อยเด้อครับพี่น้อง มันเกิดอยู่ในหม่องดินไฟไหม้ ยังมาไข่มันน้อยครับ แห้งจะน้อยแห้งกระโดด ทั้งอันซ้ำเห็ดเผาะนี่ครับ ที่สิบ่เก็บเอาก็คือสิบาน จักอื่นจักสิได้มาต้นเก่าบ่ ไปต่อครับ ต่อครับ เห็ดละโงกขาวครับ สุดยอดเลย ทางหน้ามีดอกหนึ่งครับ ขาวพราวเสน่ห์ขนาดเลยครับพี่น้อง ลุ้นต่อครับ สุดยอดครับ ดอกนี้สิบานครับ บ่บานสิตูมครับ บ่ตูมครับ ข้างหน้ามีอีกครับ ดอกหนึ่งครับ สุดยอดเลยครับ ลุ้นครับว่าสิมาทำไมครับมัน เห็ดสบแขกครับ ดอกงามขนาดเลย แกงเพิ่นสิมีรสชาติหวานคือเห็ดปวกครับ แต่ว่าข้อเสียเพิ่นคือเพิ่นล้างยากครับพ่อพี่น้อง เป็นเห็ดที่แตกเร็วครับ เก็บระวังดีๆครับ เพราะเพิ่นเห็ดเป็นที่มุ่นเร็วครับ ไปต่อครับ ว่าสิพ้ออีกบ่ ตรงน้ำฝนหรือว่าเห็ดเผาะครับ เป็นเหง้าอยู่ครับพี่น้อง นะครับ ไข่อยู่ดอกมันยังอ่อนอยู่ครับ ไปฮอดเฮือนเฮาสิได้ลักษณะนี้ครับ นี่ปอกจังซี่ครับ ทุกดอกเลยครับ มันก็สิอ่อนเบิดนะครับ สินึ่ง สิผัด สิยำ สิทอดได้เบิดครับ เพราะว่าเป็นเห็ดที่สุกเร็วคือกันครับ บางคนก็เอิ้นเห็ดตรงน้ำฝน บางคนก็เอิ้นเห็ดเผาะครับ ชุมชนแต่ละหม่องก็เอิ้นบ่คือกัน คือกันอย่างเดียวคือแกงแซ่บครับ ไปต่อครับ เห็ดตรงน้ำฝนจุดนี้เป็นทางยาวเลยครับ แต่ว่าเฮาสิเอาดอกเดียวครับ คือดอกนี้ครับ เพราะเพิ่นยังอ่อนอยู่ครับ นี่ ตะกอเพิ่นเปื่อยแล้วครับ ไปต่อครับ อยู่ในริมฝั่งห้วยพระลานขี้กระต่ายขาว เฮาก็ได้ส่ำนี้แหละครับพ่อพี่น้อง บาดเฮาย่างกลับมาฮอดใต้ภาคพระลานปราสาทแล้วครับ เส้นทางของเฮาสิขึ้นครับ สูงลิบเลยครับ เขาอ่อนไว้ทาแล้วครับ ลุ้นต่อครับ อยู่ในพะลานปราสาทนี่เฮาสิมีเห็ดเกิด มันสิมีเห็ดเกิดพอเฮาได้เก็บบ่ครับ ขึ้นมาฮอดพะลานปราสาทแล้วครับ เลาะก็นอกครับ จะข้าวหลังคามีเห็ดเกิด พอเฮาได้เก็บแน่ เห็ดระโงกครับ ระโงกเหลืองครับ สี่ไข่แล้วครับ จุดเฮาได้หกไข่ครับ ปล่อยเลยครับ ดอกบานครับ เอาเบ้ามันออกครับ มันจั่งสิบ่แหะ ทางข้างก็มีอยู่ครับ ดอกตูมครับ สามดอกครับ มีแต่ดอกงามๆ ครับ เหลือเขาเอาครับพี่น้อง มันคือว่าเขามาไต่ยามกลางคืน ตอนนี้ยังอยู่ในเขตพะลานปราสาทอยู่เลยครับพ่อแม่พี่น้อง ออกจากนี้เฮาสิไปไต่พะลานหนองโบกนะครับ เบิ่งว่าสิมีเห็ดหยังเกิด พอเฮาได้เก็บไหน มีเห็ดหยังเหลือเนี่ยครับ เพราะมันสวยล่ะ แห่งนั้นครับ อยู่ในใต้พะลานหนองโบกนะครับ ลุ้นมั้งครับ ว่าสิพ้อเห็ดหยังแน่ครับ เห็ดเผิ้งเขาครับ ข้างหน้ามีอยู่สองดอกครับ สุดยอดเลยครับ ตัวนี้งามครับ กำลังพอดีแกงครับ พอดีแกงหวานหอมขนาดเลยครับ เห็ดผึ้งเห็ดน้อยครับ บางคนเอิ้นเห็ดผึ้งหลวงพ่อครับ ดอกงามดีครับ เสียที่ดีดอกเดียวทนๆ ไปต่อครับ เห็ดระโงกขาวครับ ดอกเดียวทนๆ ครับ ธรรมดาก็ออกเป็นหมู่เลยครับพี่น้อง แต่ได้ยังมาออกในลักษณะนี้ ไปต่อครับ เห็ดระโงกเหลืองครับ กำลังแตกจากผ้าอ้อมนะครับ ลุ้นต่อครับ มันสิพ้ออีกบ่ เห็ดผึ้งครับ สุดยอดเลยครับ ดอกแดงงามแต๊ะเลยครับ เห็ดเผิ้งดำครับ อยู่ดอกเดียวทนๆ ปานผู้เก็บปลาหลุดครับ ตอบเพิ่นงามขนาดนี้ครับ ยังพอหน้าผาพอพื้นไปได้ ยังมาอยู่ดอกเดียวจังซี่ครับ ไปต่อครับ ต่อครับ เห็ดส้มผักแขกจุ่มอยู่ครับ ต่อครับ ปาด พี่น้อง เห็ดเผิ้งดำครับ จุ่มมันอยู่ครับ สุดยอดเลย แกงหวานหอมขนาดเลยครับ เห็ดเผิ้งดำนี่ คันแม่นเมื่อยๆ มากก็มาพ้อเป็นกลุ่มจังซี่ไคอยู่ครับ ยังพ้อแต่หม่องละดอกครับ ลุ้นต่อไปครับว่าเฮาสิหมานบ่ เฮาสิพ้อไปอีกบ่ครับ ธรรมดามันสิออกเป็นจุ่มใหญ่ดีอยู่เลยครับ ลุ้นต่อครับ เห็ดเผิ้งเขาครับ เห็ดเผิ้งเขาดง มีดอกเดียวทนๆ ครับ เห็ดเผิ้งดำนี่เข้าคู่ครับ อย่าลืมนะครับพ่อพี่น้อง เก็บเห็ดกะตัดตีนเห็ดไว้นำแน่ครับ คืนลงสู่ธรรมชาติเพื่อได้เกิดต่อไปครับ เฮาก็จะถือเป็นแต่ฝ่ายเอานำครับ ต้องเป็นฝ่ายให้นำแน่ครับ ไปต่อครับ ลุ้นครับว่าสิได้เต็มตาบ่ครับมื้อนี้ เห็ดเผิ้งคามครับ ยังออกดอกเดียวทนๆ สิครับ ดอกหมอกเหลืองครับ มันอยู่ดอกเดียวทนๆ เหลืองครับ ไข่มันขึ้นมาเรื่อยๆ อยู่ครับพี่น้อง ถ้าว่าสิว่าอยู่ก็ได้ ทางหน้ามีสองดอกครับ ดอกงามขนาดนี้ครับ มันมานำก้นหมู่ ไข่อยู่ครับ มันยังพอได้เก็บอยู่ ดอกงามงาม สุดยอดเลยครับ เหลืองครับ ดอกเดียวทนๆ ครับ ธรรมดาสู้เป็นหมู่เป็นกองเลยครับ ดอกงามขนาดนี้ครับ ป๊าดพี่น้อง เห็ดระโงกขาวสองดอกนี้ดอกงามๆ ครับ นี่แหละครับ ลุ้นต่อครับ ว่าเดี๋ยวจะพ้ออีกบ่ครับ ไปมาสิครับ นี่มาสิครับ มันจะเริ่มจากนี้เนาะครับ สุดยอดเลยครับ ว่าแต่สิบ่พ้อครับ เพราะว่าเฮามาสวยครับ เฮาไปไกลแล้วจั่งค่อยมายับเข้ามา ไกลๆ เขาก็หาไปเบิดแล้วครับ ขึ้นจากตรงนี้มาครับ เป็นไข่เห็ดระโงกเหลืองครับพ่อพี่น้อง ตัวนี้ครับว่าเฮาสิพ้อสีอีกบ่ครับ ไข่เห็ดระโงกขาวครับ อยู่ในมาอยู่ไข่เดียว ธรรมดาเนี่ยเพิ่นสิออกหลายเลยครับ ลุ้นต่อครับ สิพ้ออีกบ่ เห็ดรังเขียวครับ เห็ดรังเขียวดอกงามขนาดนี้ครับ สุดยอดเลยพุ่นนะ ไปต่อครับ สิพ้ออีกบ่ พุ่นละครับ ดอกงามขนาดนี้ พุ่นนะ เห็ดเผิ้งแอครับ ธรรมดาสิออกเป็นหมู่เป็นก้อนเลยครับ เห็ดเผิ้งแอนี่ ได้บ่จังค่อยเห็นดอกเดียวทนๆ ครับ ไปต่อครับ เห็ดมาก็หลายปีแล้วครับพี่น้อง เห็ดเผิ้งเข้าดงจะได้ยังมาเกิดได้ตอใหม่ครับ นี่แหละครับ ขายังอาดหลาดอยู่ครับ แปลกแฮงครับ กำลังเห็นนี่แหละครับ สุดยอดเลย ลุ้นต่อครับ ไข่เห็ดระโงกขาวครับ เหลือไข่หนึ่งครับ เห็ดปวกครับ เกิดได้จะได้ดีครับ ขาบักยาวนะครับ น่ะ ขาดจนไหนครับ ลุ้นต่อครับ หาโค้งกลับไปละ เห็ดระโงกขาวครับ มีดอกเดียวทนๆ ครับ ครับ พ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เฮาก็ไปสามหมายครับ ไปต่อสิบ่ได้แล้วครับ บ่ายแล้วครับ มาสรุปหมายแล้วก็ผลงานของเฮาครับมื้อนี้ หมายแรกของเฮาคือเฮาไปไอ้ริมฝั่งห้วยพะลานขี้กระต่ายขาวครับพ่อแม่พี่น้อง หมายที่สองกะขึ้นมาพะลานปราสาท หมายที่สามกะใต้พะลานฮ่องโบกครับ เบิ่งผลงานของเฮาครับมื้อนี้ว่าเฮาได้ส่ำใดครับ ก็ได้ 4 ส่วน 5 ของกะต่าครับพ่อแม่พี่น้อง ก็ถือว่าหมานอยู่ดอกเนาะครับมื้อนี้ เพราะว่าเฮาได้เห็ดงามกว่ามื้อวานนี่ครับ มื้อวานเฮาได้เป็นเห็ดรวม แต่เฮาก็ได้เต็มตามื้อวานก็ได้ มื้อนี้ก็ได้แค่เกือบครับ มื้ออื่นจักสิไปโซนใดยังบ่ทันฮู้อยู่ครับพ่อแม่พี่น้อง ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้นำเด้อครับ ครับพ่อพี่น้อง ถ้าคำเว้าใด หรือว่าการกระทำใดๆ ที่จ่อยโนนทองได้พลาดพลั้ง เว้าและกระทำออกไป เฮ็ดให้พ่อแม่พี่น้องขุ่นข้องหมองใจบ่สบายใจ กะจ่อยโนนทองก็ต้องกราบขอโทษเป็นอย่างสูงเด้อครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมจ่อยโนนทองจนจบครับ ขอบคุณครับที่ความอุปการะเมตตาช่องน้อยๆ และโดดเดี่ยวช่องนี้ครับ มักนำบ่ครับพ่อแม่พี่น้อง คันมักก็ซอยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับจ่อยโนนทองนำเด้อครับ หวังว่าพ่อแม่พี่น้องคงสิเมตตาช่องน้อยๆ และโดดเดี่ยวช่องนี้ สุดท้ายนี้ก็ขอกราบอาราธนาอ้างอิงสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในสากลโลกนี้ จงมาดลมาดาลประสาทพรให้แก่พ่อแม่พี่น้อง FC ของจ่อยโนนทองทุกๆ ท่านครับ ถ้าท่านมีทุกข์ก็ขอให้หายจากทุกข์ ถ้าท่านมีสุขก็ขอให้มีสุขยิ่งๆ ขึ้นไป ปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สมมุ่งมั่นปรารถนา ร่ำรวยกันทั่วหน้า อโรคยา ปรมาลาภา ความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ จงบังเกิดแก่พ่อแม่พี่น้อง FC ของจ่อยโนนทองทุกท่านครับ กราบสวัสดีครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ